ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับ กับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมเจ้าตัว EF 514T นะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 51 แรงนะครับ ยางหน้ายางหลังนะครับ รถพร้อมใช้งานเนาะคันนี้ ด้านล่างนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีรั่วมีหรือมีซึมนะครับ ด้านล่างก็ ประมาณนี้ครับรถเดิมๆที่นั่งคนขับครับผม เห็นไหมเอ่ยหลังคานะครับนี่ อย่างคันนี้ก็มีบินตรงนู้นนิดนึงนะครับนะ ตรงปลายนะครับนิดนึง โอเคนะครับ ตามสภาพนะครับผม ด้านหลังนะครับ ชุด ต่อผานนะครับนี่แล้วก็ยางครับผม ยางหน้ายางหลังเนาะเดี๋ยวมาดู การขับขี่กันนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับคันนี้54แรง51แรงนะครับขออภัย51แรง ใบดันยกได้ปกตินะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ปรับระดับผานนะครับปกตินะครับอาจจะฝืดหน่อยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเพราะน้ำมันไฮขาดนะครับแต่เราจัดการให้ได้ครับตรงนี้ นี่เอาวิดีโอหมุนปกติครับ แต่พวกฝืดๆนี่ส่วนใหญ่ก็มีแต่น้ำมันไฮแหละครับนะแต่เราจัดการให้ มาลอง ดูการขับขี่กันนะครับ เราตรงไปตรงมาเนาะ ตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้มีปัญหาเราแจ้งหมดนะครับ ไปแล้วครับแต่คันนี้ แรงดีครับคันนี้แรงดีขับง่าย รู้สึกถึงยางมันจะ ยางจะเหมือนจะแบนๆนะครับ นี่น่าจะไม่ได้เติมลมไว้ หรือไม่ก็น่าจะไม่ได้เติมลมไว้ครับคันนี้ เดินหน้าถอยหลังไม่มีปัญหานะครับรถพร้อมใช้งานแล้วครับ อาจจะต้องเอาไปเติมลมนะครับเพราะว่าเราต้องไป รู้สึกยางมันยางมันอ่อนๆหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ โอเคครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับ EF 514T นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 1,762 ชั่วโมงนะครับ 1,762 ชั่วโมงนะครับ ราคา 480,000 เข้าสินเชื่อได้นะครับ ไปด้านหน้าผานพรวน service ตรวจเช็คจุดรั่วจุดซึมนะครับ ถ่ายของเหลวนะเรามีให้นะครับเรามีให้ฟรี เราจัดการให้นะครับ ตรงนี้ดูแลก่อนส่งมอบเนาะ แล้วก็นะครับลูกค้าท่านใดอยากลองรถนะครับ มาลองได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ แยกบ้านโพนะครับอยู่โคราชนี่ฮะติดถนนใหญ่นี่ครับถนนมิตรภาพนะครับ นี่มีป้ายโฆษณาใหญ่ๆ เห็นก็แวะมาได้นะครับ แวะมาดูแวะมาลองขับดูนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ